เอาล่ะทุกคนเคยรู้สึกกันบ้างไหมว่าเวลาเดินทางมันน่าเบื่อ แต่วันนี้ความน่าเบื่อนั้นจะหมดไป เพราะมีสิ่งนี้ รู้อย่างนี้ซื้อนานแล้ว มีแล้วคุณจะไม่อยากหยุดเดินทางเลยครับ นี่คือ Ninebot D38U สกูตเตอร์ไฟฟ้าดีไซน์สุดเท่ แข็งแรงทนทาน แถมยังขี่ง่ายปลอดภัยทุกการเดินทาง ไม่ต้องกังวลเรื่องการประกอบเลยครับ ง่ายสุดๆ แค่หยิบออกจากกล่องแล้วขันน็อตนิดหน่อยก็พร้อมซิ่งได้ทันที การพับเก็บก็สะดวกสบายสุดๆ จะพกไปไหนก็ได้ จะไปซื้อของจ่ายตลาดหรือขี่ไปทำธุระก็คล่องตัวไม่มีสะดุดเลย หรือถ้าอยากเปลี่ยนบรรยากาศ ลองพามันขึ้นรถ แล้วขี่ไปชมวิวธรรมชาติ สูดอากาศบริสุทธิ์ดูบ้าง รับรองฟินไปอีกแบบสำหรับความเร็ว top speed ทำได้สูงสุดถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และที่เจ๋งสุดๆ คือมันวิ่งได้ไกลถึง 38 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง มาพร้อมไฟหน้าสำหรับขับขี่ในที่มืด และไฟท้ายที่ส่องสว่างเมื่อเบรก ปลอดภัยหายห่วง ไม่ว่าคุณอยากจะไปชิลซื้อของหรือขี่รับลมเย็นๆ